กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา มุ่งมั่นบูรณาการ ประสานงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำด้านความมั่นคง ดำรงความสามัคคี ดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ปฏิบัติงานตามกรอบอำนาจหน้าที่ โดยมีภารกิจและโครงสร้างการจัดเป็นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดประเภทที่ 1 เป็นพื้นที่ของจังหวัดที่มีปัญหาความมั่นคง เป็นหน่วยขึ้นตรงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า รับผิดชอบพื้นที่ 8 อำเภอ 58 ตำบล 380 หมู่บ้าน ภายใต้การอำนวยการของนายภิรมย์ นินทยา ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา และมอบหมายให้รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาฝ่ายทหาร ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการดำเนินงานของหน่วยตามกรอบที่กำหนด เพื่อรองรับต่อไปความมั่นคง 5 ด้าน ในภารกิจของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 ถึง 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ซึ่งมอบหมายให้หน่วยดำเนินโครงการกำกับติดตามและประเมินผล โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ภายใต้งานบริหารจัดการขับเคลื่อนแผนงานตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ 2565 ตามภารกิจสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ความมั่นคง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยมีคณะทำงานโครงการร่วมขับเคลื่อนระดับจังหวัด 2 คณะ ได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา ขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการผ่านคณะทำงานภัยความมั่นคง 5 ด้านจังหวัดยะลา จาก 12 หน่วยงาน รับผิดชอบตามภัยความมั่นคง 5 ด้าน พร้อมติดตามให้ส่วนที่เกี่ยวข้องจัดทำแผนงานรองรับภัยความมั่นคงในพื้นที่ รายละเอียดดังนี้ คณะทำงานด้านที่ 1 โดยมีผู้แทนศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดยะลา ผู้แทนวัฒนธรรมจังหวัดยะลา ผู้แทนศึกษาธิการจังหวัดยะลา รับผิดชอบแผนงานเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ คณะทำงานด้านที่ 2 โดยมีผู้แทนตำรวจภูธรจังหวัดยะลา ผู้แทนป้องกันจังหวัดยะลา ผู้แทนศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดยะลา ผู้แทนสาธารณสุขจังหวัดยะลา รับผิดชอบแผนงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด คณะทำงานด้านที่ 3 โดยมีผู้แทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลา ผู้แทนสาธารณสุขจังหวัดยะลา ผู้แทนท้องถิ่นจังหวัดยะลา รับผิดชอบแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย คณะทำงานด้านที่ 4 โดยมีผู้แทนสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดยะลา ผู้แทนพลังงานจังหวัดยะลา ผู้แทนตำรวจภูธรจังหวัดยะลา รับผิดชอบแผนการพิทักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คณะทำงานด้านที่ 5 โดยมีผู้แทนหน่วยเฉพาะกิจยะลา ผู้แทนตำรวจภูธรจังหวัดยะลา ผู้แทนป้องกันจังหวัดยะลา รับผิดชอบแผนการป้องกันและแก้ปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีเจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาเป็นฝ่ายเลขานุการดำเนินการจัดประชุมคณะทำงานภัยความมั่นคง 5 ด้านจังหวัดยะลา ประสานปฏิบัติเตรียมการลงพื้นที่ขับเคลื่อนโครงการดำเนินกิจกรรมใน 4 กิจกรรมหลักได้แก่ กิจกรรมการแจ้งเตือนและประเมินแนวโน้มภัยคุกคามด้านความมั่นคง ในการประชุมส่วนราชการหน่วยงานระดับจังหวัดที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างระบบการแจ้งเตือนและการวิเคราะห์ภัยคุกคามด้านความมั่นคง การตรวจพื้นที่เพื่อประเมินสภาพแวดล้อมและประเมินภัยคุกคามด้านความมั่นคง และการประชุมส่วนราชการเพื่อปรับปรุงประมาณการภัยคุกคามด้านความมั่นคง ได้แก่ แผนการเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ โดยมีคณะทำงานด้านที่ 1 จากผู้แทนสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยะลาเป็นประธานขับเคลื่อนการประชุมณห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการอำเภอเมืองยะลา แผนการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด โดยมีคณะทำงานที่ 2 จากผู้แทนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเป็นประธานขับเคลื่อนการประชุมณห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการอำเภอยะหา แผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยมีคณะทำงานที่ 3 จากผู้แทนสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลาเป็นประธานขับเคลื่อนการประชุมณห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการอำเภอรามัน แผนการพิทักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คณะทำงานที่ 4 โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดยะลาเป็นประธานขับเคลื่อนการประชุมณห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการอำเภอบันนังสตา แผนการป้องกันและแก้ไขปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีคณะทำงานที่ 5 จากผู้แทนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเป็นประธานขับเคลื่อนการประชุมณห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการอำเภอกรงปีนัง กิจกรรมการวางแผนและอำนวยการ การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำปรับปรุงแผนปฏิบัติการรองรับภัยคุกคามด้านความมั่นคงระดับตำบล เป็นการประชุมเพื่อรับทราบปัญหาข้อขัดข้องและข้อเสนอแนะ ในการสรุปข้อมูลรองรับแผนปฏิบัติการด้านความมั่นคงระดับตำบล ในการปฏิบัติตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ในด้านความมั่นคงในพื้นที่ 17 ตำบลดังนี้ พื้นที่ปฏิบัติการตำบลลำใหม่ อำเภอเมืองยะลา รับผิดชอบโดยองค์การบริหารส่วนตำบลลำใหม่ พื้นที่ปฏิบัติการตำบลลำพญา อำเภอเมืองยะลา รับผิดชอบโดยองค์การบริหารส่วนตำบลลำพญา พื้นที่ปฏิบัติการตำบลหน้าถ้ำ อำเภอเมืองยะลา รับผิดชอบโดยองค์การบริหารส่วนตำบลหน้าถ้ำ พื้นที่ปฏิบัติการตำบลปะแต อำเภอยะหา รับผิดชอบโดยเทศบาลตำบลปะแต พื้นที่ปฏิบัติการตำบลตาชี อำเภอยะหา รับผิดชอบโดยองค์การบริหารส่วนตำบลตาชี พื้นที่ปฏิบัติการตำบลวังพญา อำเภอรามัน รับผิดชอบโดยองค์การบริหารส่วนตำบลวังพญา พื้นที่ปฏิบัติการตำบลท่าธง อำเภอรามัน รับผิดชอบโดยองค์การบริหารส่วนตำบลท่าธง พื้นที่ปฏิบัติการตำบลสะเอะ อำเภอกรงปีนัง รับผิดชอบโดยองค์การบริหารส่วนตำบลสะเอะ พื้นที่ปฏิบัติการตำบลห้วยกระทิงอำเภอกรงปีนังรับผิดชอบโดยองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยกระทิงพื้นที่ปฏิบัติการตำบลเขื่อนบางลางอำเภอบันนังสตารับผิดชอบโดยเทศบาลตำบลเขื่อนบางลาง พื้นที่ปฏิบัติการตำบลตลิ่งชันอำเภอบันนังสตารับผิดชอบโดยองค์การบริหารส่วนตำบลตลิ่งชันพื้นที่ปฏิบัติการตำบลบ้านแหรอำเภอตานโตรับผิดชอบโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแหร พื้นที่ปฏิบัติการตำบลแม่หวาดอำเภอทานโตรับผิดชอบโดยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หวาดพื้นที่ปฏิบัติการตำบลฐานน้ำทิพย์อำเภอเบตงรับผิดชอบโดยเทศบาลตำบลฐานน้ำทิพย์ พื้นที่ปฏิบัติการตำบลไอยเวงอำเภอเบตงรับผิดชอบโดยองค์การบริหารส่วนตำบลไอยเวง พื้นที่ปฏิบัติการตำบลยะรมอำเภอเบตงรับผิดชอบโดยองค์การบริหารส่วนตำบลยะรม พื้นที่บริการตำบลบาละอำเภอกาบังรับผิดชอบโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบาละอีกทั้งจัดการฝึกทดสอบแผนปฏิบัติการรองรับภัยความมั่นคงระดับอำเภอได้รับอนุมัติให้ปรับกิจกรรมโครงการให้มีความสอดคล้องและสัมพันธ์กับการฝึกและทดสอบแผนรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความเกี่ยวเนื่องกันเพื่อมุ่งเสริมสร้างความพร้อมในระดับพื้นที่ให้สามารถรองรับต่อปัญหาภัยคุกคามต่างๆตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นความมั่นคงได้โดยมีเป้าหมายการฝึกตามแผนงานตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนได้แก่อำเภอเมืองยะลาเป้าหมายผู้เข้ารับการฝึกจำนวน 40 คนและตามแผนการฝึกประจำปีจำนวน 3 อำเภอได้แก่อำเภอบันนังสตาอำเภอรามันและอำเภอยะหาเป้าหมายผู้เข้ารับการฝึก 36 คนโดยมีพลเอกสอนชัยกาญจนสูตรจเรกองในการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกรวมกันทั้ง 77 จังหวัดห่วงวันที่ 13 ถึง 17 มิถุนายน 2565 และจัดประชุมสรุปผลการฝึกและจัดทำแผนรองรับภัยความมั่นคง 5 ด้านพื้นที่ทั้ง 8 อำเภอ 17 ตำบลกิจกรรมเสริมสร้างความตระหนักรู้ความเข้าใจและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการวิเคราะห์ภัยคุกคามและพื้นที่เสี่ยงรวมทั้งกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับผลกระทบและการสร้างระบบการแจ้งเตือนของภัยคุกคามในแต่ละด้านตามกรอบวัตถุประสงค์ของโครงการในพื้นที่อำเภอตานโตอำเภอเบตงและอำเภอกาบังโดยมีฝ่ายเลขานุการคณะทำงานภัยความมั่นคง 5 ด้านขับเคลื่อนการประชุมอีกทั้งการเสริมความรู้ความเข้าใจและเสริมภูมิคุ้มกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงโดยได้รับเกียรติจากวัฒนธรรมจังหวัดยะลานำเสนอในเรื่องการเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติพร้อมการสาธิตการแสดงความเคารพและการร่วมร้องเพลงชาติและเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนเริ่มการอบรมอีกทั้งวิทยากรจากมูลนิธิกู้ภัยแม่กอเหนียวยะลาซึ่งได้รับความร่วมมือการประสานจากป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลาในการให้ความรู้ทำแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประเด็นการช่วยชีวิตผู้ประสบภัยเบื้องต้นในการทำ CPR พร้อมสาธิตการทำ CPR ให้กับมวลชนในพื้นที่ตำบลลำพญาตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองยะลาและตำบลวังพญาอำเภอรามัน และได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากอุทยานแห่งชาติบางลานให้ความรู้ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมนำต้นไม้จำนวน200ต้นมอบให้กับแกนนำมวลชนในพื้นที่ตำบลปะแตอำเภอยะหาในการปลูกและฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งการจัดกิจกรรมพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในพื้นที่พหุวัฒนธรรมร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่นำมวลชนดำเนินการทาสีกำแพงและทำความสะอาดบริเวณวัดคูหาพิมุขหมู่ที่1ตำบลหน้าถ้ำการทำความสะอาดแหล่งท่องเที่ยวชุมชนบ้านมะนังดูวาและการทำความสะอาดมัสยิดดารุสลามหมู่ที่2ตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองยะลา และการพัฒนาบริเวณวัดนิโครธาวาสหมู่ที่6ตำบลวังพญาอำเภอรามัน กิจกรรมการติดตามและประเมินผลในการประชุมร่วมกับผู้นำชุมชนและเจ้าหน้าที่เพื่อรับทราบปัญหาข้อขัดข้องและข้อเสนอแนะในพื้นที่ตำบลวังพญาอำเภอรามันตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองยะลาตำบลทาชีอำเภอยะหาและการลงพื้นที่ขับเคลื่อนภารกิจตำบลต้นแบบณพื้นที่ตำบลหน้าถ้ำเพื่อรวบรวมข้อมูลจัดทำปรับปรุงแผนรองรับภัยความมั่นคงระดับจังหวัดต่อไป จากการลงพื้นที่ทั้ง 8 อำเภอ 17 ตำบลได้รับความร่วมมือและอำนวยความสะดวกทั้งสถานที่และบุคลากรในการขับเคลื่อนกิจกรรมและตอบรับโครงการพร้อมรับมอบป้ายสัญลักษณ์ตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนำไปติดที่หน้าอาคารสำนักงานและทุกหน่วยมีผลสัมฤทธิ์ในแผนรองรับภัยความมั่นคง 5 ด้านเรียบร้อยแล้วทั้ง 17 ตำบล พร้อมนำส่งให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาเพื่อรวบรวมส่งให้สำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ความมั่นคงของอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรต่อไป
ตำบลท่าธง
ตำบลแม่วาดตำบลกาน้ำทิพย์
ตำบลไหน
ตำบลมาละ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและยกย่องการปฏิบัติงานให้กับหน่วยงานระดับตำบลเป้าหมาย 17 ตำบลที่มีผลสัมฤทธิ์ในการจัดทำแผนรองรับภัยความมั่นคง 5 ด้านตามกรอบที่กำหนดจึงขอมอบเกียรติบัตรในห้วงการประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาประจำเดือนสิงหาคม 2565 เพื่อรายงานปฏิบัติและรับทราบผลการดำเนินโครงการในโอกาสนี้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาจะมุ่งมั่นบูรณาการทุกภาคส่วนนำความมั่นคงสู่พื้นที่ดังคำขวัญที่ว่าใต้สุดสยามเมืองงามชายแดนด้วยวิสัยทัศน์ประจำจังหวัดคุณภาพชีวิตมั่นคงเกษตรมั่งคั่งท่องเที่ยวยั่งยืนตอบสนองนโยบายกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 สืบไป